มีข่าวว่าไม่ใช่คือตอนนี้ในหน้าไอจีน้องเจสซี่เขาเอาแท็ก Miss Universe ออกแล้ว
เอาตำ
กลายเป็นว่าแต่ว่าทุกคนคิดว่า เคลียร์เรื่องสัญญากันแล้วเรียบร้อยแล้วจริงหรือเปล่า
แล้ว
ใช่แล้ว
เคลียร์ไม่มีอะไรเลยคืออย่างที่แม่ปุ้ยบอกว่าใครสะดวกใจจะเซ็นก็เซ็น
ก็คือ อ่า
ใคร ไม่อยากจะเซ็นเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวปีหน้าจะต้องมาไม่อยากติดสัญญาหรือจะไปทำอะไรไม่อยากเซ็นก็ตามกติกาก็ไม่ต้องเซ็นเพราะเราจะไปบังคับใจใครให้เซ็นไม่ได้
อืม อืม
เพียงแต่นิดนึงว่าแม่ปุ้ยก็เสียดายโอกาสสำหรับคนที่ควรจะได้ คือจริงๆแล้วตามสัญญาของเราที่ให้ชดเชยค่าเสียหายหรือค่าเขาเรียกอะไรเดียค่าปรับ
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เพราะเป็นอย่างนี้แหละถ้าสมมุติว่าบอกแต่แรกว่าสมมุติว่าถ้าไม่มงจะไม่เซ็น เราก็จะได้รู้เพราะว่าคนที่เขามีความฝันหรือพร้อมที่จะสู้เนี่ยหรือพร้อมที่จะเข้าอยู่มาอยู่ในบ้านของ TPN กฎกติกาของ TPN เนี่ยก็มีคุณสมบัติเห็นกันอยู่ใช่ไหมเขาก็จะเสียโอกาสอันนั้นไป
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้มีการผิดพ้องหมองใจอะไรต่อกันเพราะเจสซี่ก็เป็นเด็กน่ารักนะสำหรับแม่ปุ้ยแต่ว่าในเมื่อทางผู้จัดการเห็นว่า ไม่เห็นมีอะไรแฟร์ก็ไม่ต้องเซ็นนะ
ก็คือจบกันด้วยดีเคลียร์กันเรี
จบกันด้วยดีไม่มีอะไรเลยค่ะ
ยบร้อย ในอนาคตสามารถร่วมงานกันได้
ทำไมจะร่วมไม่ได้ก็บอกอยู่นี่ว่าเจสซี่ก็เป็นเด็กน่ารักนะคะสำหรับแม่ปุ้ยก็ไม่มีอะไรที่จะร่วมงานกันไม่ได้ทุกคนก็ทำตามกฎกติกาให้ถูกต้องเท่านั้นเองซึ่งทางเจสซี่และผู้จัดการก็ทำถูกต้องตามกฎกติกาไม่มีอะไร เสียหายหรือไม่มีอะไร ที่จะ ผิดใจกันนะพูดง่ายๆเพียงแต่อย่างที่แม่ปุ้ยบอกว่ามันก็เสียโอกาสอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนแรกทุกคนก็โอ๊ยเซ็นหมดไม่ว่าจะได้ตำแหน่งอะไรก็เซ็นหมดถ้าไปดูในคลิปต่างๆเขาจะเห็นว่ามันมีการพูดแบบนี้จริงๆเพียงแต่แม่ปุ้ยก็เสียดายโอกาสแทนคนอื่นๆที่ควรจะร่นขึ้นมาได้เท่านั้นเองค่ะ
แล้วใน แล้วแบบนี้จะมีการปรับตำแหน่งของนลินกับนิชาไหมครับ
ก็เดี๋ยวมีการก็ต้องขยับกันนะคะเดี๋ยวจะมีการขยับกันขึ้นมา
ก็คือสรุปจะมีการปรับแล้วแต่ ถ้าแบบนี้หมายความว่าวีนาก็เคลียร์แล้วในเรื่องสัญญา
ยังไม่เคลียร์เลยค่ะเพราะวีนาเลื่อนหลายรอบแล้วค่ะวีนาก็ตอนนั้นบอกว่ากลับจากญี่ปุ่นจะมาคุยแล้วก็ตอนนี้ก็ไปมุมไบนะคะเธอคงติดละก็ยังไม่ได้มาคุยอะไรซึ่งจริงๆมันก็เลยกำหนดเงื่อนไขเวลาแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อแต่ในส่วนตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีการปรับตำแหน่งอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
เนาะโอเคค่ะ
ครับแม่ เคลียร์กันแล้วนะจ๊ะเรื่องสัญญาไม่มี
ไม่มีประเด็น